แบบนี้ ตัดน้ำตัดไฟปิดล้อมไม่ให้ออก ทำคาร์บอม แต่ดันระเบิดเสียก่อนและคนทำตายเองนะ ไม่มีใครรู้หรอกครับว่า จะมีคาร์บอมคันอื่นๆอีกหรือไม่ แต่ว่าท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ กระบวนการทั้งวุฒิสภาจนกระทั่งอัยการสูงสุดก็เห็นข้อเท็จจริงอย่างนี้ แต่ปปช.เนี่ยนะครับ ไม่สนใจ ไม่ถอดถอนก็ไม่ถอดถอน ไม่สั่งฟ้องก็ไม่สั่งฟ้องแต่สั่งฟ้องเอง แล้วก็มาแถลงการก่อนนี่นะครับ ว่าศาลรับฟ้องก่อนที่ศาลจะรับฟ้อง3 วัน อะไรกันนักกันหนาครับองค์กรนี้ ก่อนหน้านี้นะครับ ก็พยายามอธิบายความข้อเสนอ สิ่งที่นายวิชามหาคุณพูดนะครับคือการทำลายกระบวนการ ว่า ต่อไปนี้อัยการศาลและปปช.ต้องประชุมร่วมกัน ถ้าเห็นอย่างไรก็เห็นเหมือนกัน แปลความว่าเตรียมกันก่อน ข้อเสนอนั้นเป็นการไปทำลายอัยการและเป็นการทำลายศาล เป็นการทำลายกระบวนการยุติธรรม และก็ไม่มีใครรู้สึกทุกข์ร้อน เสนอแบบนี้เป็นฮีโร่ครับ ใครที่เป็นนักเรียนกฎหมายเนี่ยลองอธิบายความกันสิครับว่า ในการพิจารณาคดีความบอกว่าต่อไปนี้ปปช.เนี่ยซึ่งทำหน้าที่เป็นพนักงานสอบสวนเนี่ย อัยการศาลประชุมกันก่อน ตกลงกันก่อน เห็นอย่างไรเห็นเหมือนกัน แล้วจะมีอัยการมีศาลทำไม ก็แสดงว่าจุดเดียวจบ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นว่า ข้อเท็จจริงเรื่องเหตุการณ์7 ตุลาคมนั้นเนี่ย เราก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงที่จะพูดกัน เพราะว่ามีหลากหลายเรื่องราว เว็บไซต์นี่นะครับวิกิลีกหนังสือพิมพ์เดอะการ์เดียน ซึ่งเขาก็รายงานชัดเลยนะครับ ที่ทางเนี่ยนะครับทูตของสหรัฐ ได้ไปพบกับบางบุคคล ในกระบวนการดังกล่าว มีการเตรียมตีไพ่กันไว้สับเสร็จ ในการสร้างสถานการณ์กันให้เกิดขึ้น ผมเองเนี่ยนะครับก็แสดงความคิดเห็นตอนขณะจัดรายการความจริงวันนี้เนี่ย ผมบอกว่าคนเนี่ยนะครับที่วางแผนเรื่องนี้ใจดำ ที่ทำระเบิดและให้ผู้หญิงไปถือเนี่ย แต่ทั้งหมดนั้น วันนี้เนี่ยครับมันจะถอยย้อน วันเดียวเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมีอำนาจ และขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ ขณะที่ปิดล้อมเนี่ยครับอย่าว่าสั่งการใครครับ แค่รักษาชีวิตให้รอดก็ยากแล้ว มันกลายเป็นความผิดชนิดที่ว่าสวไม่ถอน ไม่สนใจ อัยการไม่สั่งฟ้องไม่สนใจ ตัวเองก็ฟ้อง แล้วก็มาแถลงก่อนศาล3 วันแบบนี้ ผมนึกว่าศาลประทับรับฟ้องวันนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมอยากฟังคำชี้แจงจากประธานปปช.ว่ารู้ได้อย่างไรว่าศาลจะประทับรับฟ้อง และไปแถลงก่อนศาลได้อย่างไร เข้าข่ายการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือเปล่า และเป็นอำนาจอะไรของปปช.เนี่ยนะครับที่ จะออกมาเนี่ยนะครับให้ข่าวก่อนที่ศาล เขาจะได้มีการพิจารณาว่าจะประทับรับฟ้องหรือไม่ ลองดูข่าวนะครับเราเองก็หยิบยกกันมาวิพากษ์วิจารณ์ว่าประทับรับฟ้องไปแล้ว ก็นึกว่าจบแต่ปรากฏว่าศาลเพิ่งแถลงเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไอ้ความประหลาดใจแบบนี้ครับ ที่เราเองก็เห็นว่านี่คือความผิดปกติ เหมือนกับการเสนอเนี่ยนะครับให้3ส่วนปปช.อัยการศาลประชุมเตรียมกันก่อน หรือแม้กระทั่งการไปแก้ไขกฎหมายปปช.อ้างว่ารับปากกับจีนอย่างเงี้ย ดูเหมือนว่าประเทศไทยเป็นขี้ข้า ว่าถ้ารับปากกับชาติใดแล้วเนี่ยนะครับ ต้องออกกฎหมายตามนั้น ซึ่งไปทำอย่างนั้นไม่ได้ครับการกรากฎหมายเนี่ย มันต้องเป็นความต้องการของคนในชาติว่าเขาต้องการอย่างไร นี่คือหลักครับ เวลานี้เราต้องแต่ละฝ่ายต้องช่วยกัน เพื่อทำในสิ่งที่มันถูกต้อง ไอ้ที่ทำนี่ผิด ไปแถลงก่อนศาลเนี่ยนะครับจะประทับรับฟ้องได้ยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็เห็นว่ากรณีเนี่ยนะครับปี51กับปี53เนี่ย จะมีข้อเปรียบเทียบกันมากมายพักกันสักครู่เดียวครับเดี๋ยวพบกันต่อในช่วงที่2นายสรรเสริญพลเจียก เลขาธิการปปช.เนี่ยนะครับ ได้พูดถึงกรณี คดีเนี่ยนะครับในปี 2553 เนี่ย โดยมีถ้อยคำว่าได้ ทำความเห็นกลับเข้ามาว่า มาตรา 17 พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน กับข้อเท็จจริงที่ได้มามันสอดคล้องกันอย่างไร และฝ่ายที่ทำความเห็นก็ต้อง บอกมาด้วยว่า มีความเห็นข้อกฎหมายอย่างไรให้หาข้อมูลเพิ่มเติม รวมถึงแนวทางปฏิบัติในกฎหมายของเรื่องนี้ ว่ามีแนวอื่นหรือมีข้อเท็จจริงที่เคยนำมาพิจารณาวินิจฉัยที่ผ่านมาหรือไม่ เคยวินิจฉัยกันมาแล้วหรือไม่ดังนั้นฝ่ายเลขาต้องไปรวบรวมเพื่อนำมาเสนอใหม่อีกครั้งว่า คดีอื่นๆที่พิจารณามา มีแนวทางปฏิบัติ อย่างไร ตรงนี้เป็นรายละเอียดที่ต้องไปดำเนินการ มาเพิ่มเติม เมื่อถามว่าปปช.ถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการยื้อการพิจารณา คดีดังกล่าวออกไป นายสรรเสริญกล่าวว่าไม่ได้ยื้ออยู่แล้ว ทุกเรื่องหากมีประเด็นที่ยังไม่เรียบร้อยที่ประชุมก็ต้องให้นำกลับใหม่มาใหม่ทั้งหมดทุกๆเรื่องเหมือนกันหมดไม่ได้ยื้อยืนยัน ผมเรียนอย่างนี้ครับ การประกาศพระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2553 นั้น ปรากฏว่าได้มีการใช้เนี่ยนะครับมาตรา 11 ในการประกาศ มาตรา 11 เนี่ยนะครับ ในกรณีที่สถานการณ์ฉุกเฉินมีการก่อการร้าย การประทุษร้ายต่อชีวิตร่างกายหรือทรัพย์สินหรือมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่า ได้มีการกระทำที่มีความรุนแรงกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ ความปลอดภัยในชีวิตหรือทรัพย์สินของรัฐหรือบุคคล และมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งแก้ไขปัญหาให้ยุติ ได้อย่างมีประสิทธิภาพและทันท่วงที ให้นายกรัฐมนตรีโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรี มีอำนาจประกาศ ให้สถานการณ์ฉุกเฉินนั้นเป็นสถานการณ์ที่มีความร้ายแรง และนำความในมาตรา 5 มาตรา 6 วรรค 2 มาใช้โดยการอนุโลม ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ครับ ว่าเหตุการณ์เนี่ยนะครับในวันที่ 7 เมษายน 2553 นั้น ไม่ได้มีเรื่องนี้นะครับเหตุการณ์ก่อการร้ายใดๆทั้งสิ้น แต่ว่าเรื่องเนี่ยถูกพล็อตเรื่องการก่อการร้าย ตั้งแต่วันที่ 7 เมษายน จนกระทั่งวันที่ 10 เมษายนเนี่ยนะครับ ที่ใช้ยุทธการปราบปรามแต่ใช้คำว่าขอคืนพื้นที่นั่นนะ อันนำไปสู่เนี่ยนะครับความตายเกิดขึ้น 26 ประชาชน 20 รวมฮิโรยุกิมุราโมโต้ทหาร 6ตาโทษทหาร 5 ประชาชน 21 และมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีก 800 กว่าคน ซึ่งก็มีการดำเนินการตั้งแต่กลางวันยันกลางคืน ยามวิกาลแล้วต่อไปอีกเดือนกับอีก 10 วัน ที่นายสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการปปช.นั้นเนี่ยนะครับ อ้าปากก็เห็นพอจะทำนายทายกันได้ว่า ทิศทางจะเดินไปอย่างไร กรณีนายกสมชายพลเอกชวลิตยงใจยุทธ และอีก2นายตำรวจนั้น มีผู้ตาย2 คน 1 คนเนี่ยนะครับสรุปชัดเจนว่าตายเพราะกระทำตัวเอง อีก1 คนก็ไม่มีการดำเนินการต่อก็เพราะว่ามีลักษณะเดียวกัน แต่ทว่านี่นะครับ เรื่องนี้ไม่มีใครอธิบายความกัน เราเองเนี่ยนะครับเพราะเป็นเรื่องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ อำนวยนิมโนเนี่ยรู้ดีที่สุด เวลานี้ก็มีอำนาจพูดมาที่ครับ มาตรา 17 พนักงานเจ้าหน้าที่และผู้มีอำนาจหน้าที่เช่นเดียวกับพนักงานเจ้าหน้าที่ ตามพระราชกำหนดนี้ไม่ต้องรับผิดทั้งทางแพ่งทางอาญาหรือทางวินัย เนื่องจากการปฏิบัติหน้าที่ในการระงับหรือการป้องกันการกระทำ ผิดกฎหมาย หากเป็นการกระทำที่สุจริตไม่เลือกปฏิบัติไม่เกินสมควรแก่เหตุหรือไม่เกินกว่าความจำเป็น แต่ไม่ตัดสิทธิ์ให้ผู้ได้รับความเสียหาย ที่ร้องเรียกนะครับค่าเสียหายจากทางราชการตามกฎหมายว่าด้วยความรับผิดทางละเมิดของเจ้าหน้าที่ เวลานี้เนี่ยนะครับ ทางรอดนี่นะครับที่คิดว่าทางรอดทางเดียวคือมาตรานี้ ว่าเป็นการกระทำเนี่ยนะครับ โดยสุจริต นะครับต้องไม่รับผิด ทั้งทางแพ่งทางอาญาหรือทางวินัย แต่เนี่ยนะครับมันมีข้อเว้นว่า นะครับในกรณีเนี่ยครับถ้าเกินกว่าเหตุ หรือเกินกว่าความจำเป็น เลือกปฏิบัติ ไอ้เนี่ยนะครับต้องรับผิด ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมเองได้เห็นคำในกรณีคำพูดของนายวิชามหาคุณว่า พอมีผลการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพมันจึงเป็นปัญหา อธิบายความง่ายๆก็คือว่าการจะเลี้ยวมาตรา 17เนี่ยนะครับถ้าไม่มีผลการไต่สวน ซึ่งระบุว่าความตายเกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่รัฐอ้างว่าปฏิบัติตามคำสั่งของสช.เนี่ย เลี้ยวเข้ามาตรา 17 เลย ง่าย ว่าเป็นการกระทำตามอำนาจ ไม่ต้องรับผิดชอบทั้งทางแพ่งและทางอาญาหรือทางวินัย แต่พอมีการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพ ซึ่งสวนกับผลสอบของคอป.และกรรมการสิทธิ์ ดังนั้นเนี่ยนะครับ เราเองก็แลเห็นอย่างชัดเจน ว่าการที่ยื้อมาทั้งหมดนะครับ ความจริงหนึ่งสำนวนนะครับก็จบข่าวแล้ว และถ้าใช้เหตุเดียวกันเนี่ยนะครับกับการเล่นงาน อดีตนายกสมชายและคณะนะ บัตรบานนี้จบแล้วครับเพราะว่ากรณีนายกสมชายนั้น ไม่มีเนี่ยครับผลการไต่สวนสำนวนชันสูตรพลิกศพว่าความตายเกิดขึ้นจากเจ้าหน้าที่ แม้กระทั่งชีวิตเดียว เพราะมีความตายสองชีวิตและอย่างที่อธิบายความเนี่ยครับ ไปถามนายพลตำรวจโทอำนวยนิมโนเนี่ย ดังนั้นเนี่ยนะครับ แต่ความตาย100 ศพบาดเจ็บ 2,000 นั้นเนี่ย ที่คิดจะเลี้ยวมาช่องนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ การฟ้องว่าศาลอาญาไม่มีอำนาจ และศาลอาญาจำหน่ายคดีก็อยู่ในระหว่างการอุทธรณ์ อธิบดีศาลอาญาเนี่ยครับก็พูดชัดเจนว่าคดี ฐานฆ่าคนตายโดยเจตนาเล็งเห็นผลนั้น เป็นอำนาจของศาลอาญาแต่ปัจจุบันนี่นะครับ ก็อยู่ในระหว่างการอุทธรณ์นี้ก็ว่าไป ตามกระบวนการยุติธรรม แต่เรื่องนี้นะครับ มันจะไปถึงศาลอาญาภายในคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองได้ ก็ต้องปปช.ส่งไป แต่ถ้าปปช.เนี่ยครับวินิจฉัยว่าเข้าข่ายมาตรา 17เนี่ยนะครับตามที่ พูดกันอยู่เวลานี้ และบอกว่าเป็นการกระทำโดยสุจริตไม่เกินกว่าเหตุ ไม่เกินกว่าความจำเป็น ตาย100เนี่ยนะครับ บาดเจ็บ 2,000 ไม่เกินความจำเป็น และก็ต่อเนื่องนะครับเดือนกับ9วัน10วันเนี่ยนะครับ ไม่เป็นไร แต่ในวันเดียว3ห่วงเวลาเนี่ยนะครับช่วงละ1ชั่วโมง1ชั่วโมง1ชั่วโมงเนี่ย จะเป็นจะตายขึ้นมาให้ได้ ทั้งที่ความตายนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็รู้เต็มอก อัยการก็เห็น ไหนล่ะครับผลการไต่สวนสำนวนจุดชันสูตรพลิกศพ เหตุการณ์7 ตุลาคมเนี่ยนะครับว่าความตายเกิดขึ้นจากการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ มีไหม แต่ว่าเหตุการณ์ปี 2553 เนี่ย ชัดเจนที่สุด แม้ว่าจะมีกระบวนการพยายามจะไปเปลี่ยนสำนวนอะไรก็นั้น แต่ไอ้ที่ผ่านไปแล้วนั้น ศาลได้ไต่สวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จบแล้วนั้น ที่เหลือการดำเนินคดีทางอาญานั้น คือฐานฆ่าคนตายนั้นอย่างไรก็ตามปปช.พิจารณาคดีไม่ได้ ก็ต้องไปศาลอาญานะครับแต่ว่าเมื่อศาลอาญาจำหน่ายก็อุทธรณ์เข้าไปใหม่ แต่เวลานี้เนี่ยนะครับ ก็พยายามจะปูพื้นไป เหมือนกับกรณียุบพรรคประชาธิปัตย์นะครับ พาไปเลี้ยวช่อง15 วัน หยุดการพิจารณาคดีครับ เพราะหลักฐานมันเต็มไปหมดแล้ว ท้ายที่สุดเนี่ยนะครับ กรณีเนี่ยนะครับกรรมการปปช.คนหนึ่งต้องแสดงนะครับ ต้องเคลียร์นะครับ ภาวะการถือหุ้นหรือเป็นการเป็นกรรมการบริษัทภายใน15 วันนั้นเนี่ย ถ้าใช้หลักการเดียวกันกับคดียุบพรรคประชาธิปัตย์ ไม่สามารถดำเนินการได้ภายใน15 วันปปช.ก็ไม่เห็นเป็นอะไร แต่ว่ากรณีไม่ยุบพรรคประชาธิปัตย์นั้น คือหลังจากนี้นะครับดึงเกมดึงเวลากัน นะครับพอเห็นข้อเท็จจริงกันเนี่ยนะครับได้พิจารณาต่อไม่ได้ ก็ประกาศหยุดการพิจารณาคดีขาดอายุความ ทั้งที่ต้องนะครับพิจารณาตั้งแต่ครั้งแรก